สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money ค่ะ กับรายการที่จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่งให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีรับหน้าที่เช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมามั่งคั่งกันด้วยการวางแผนให้กับคนที่ต้องบอกว่ากำลังทำงานอย่างเข้มข้นเลยวัย 31 ปีนะคะ อยากจะเกษียณแล้วก็มีเงินใช้เดือนละ 50,000 บาทจะเป็นไปได้หรือเปล่า ร่วมพูดคุยพร้อมกันกับนักวางแผนการเงินของเรานะคะ คุณนิพาพันธ์พูลเสถียรทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณนิมากนะคะวันนี้มาพูดคุยกันนะคะต่อเนื่องจากช่วงต้นปีที่คุณนี้ก็มาเป็นแขกให้กับเราแล้วนะคะเริ่มต้นขอแนะนำก่อนสำหรับรายละเอียดของท่านนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านนี้บอกมาว่าปัจจุบันเนี่ยอายุ 31 ปีนะคะแล้วก็สถานะโสดค่ะ เป็นพนักงานบริษัทไม่มีหนี้สินนะคะ เงินเดือนค่าน้ำมันเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 52,000 บาทค่ะ โบนัสขั้นต่ำ 50,000 บาทนะคะ ส่วนเป้าหมายอิสรภาพทางการเงินของเขา เขาอยากได้ตอนอายุ 50 ปีนะคะ โดยมีเงินใช้เดือนละ 50,000 บาทค่ะ แล้วก็มีแผนจะซื้อบ้านมือสองราคา 1,600,000 บาทเพื่อปล่อยเช่า แล้วก็มีแผนที่จะเข้าไปอยู่เองในอนาคตด้วยค่ะ คุณนี้เห็นเคสนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ข้อดีของเคสนี้นะคะก็เป็นคนที่มีเงินออม
ค่ะ
สภาพคล่องนี่เยอะพอสมควรนะคะแล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือการไม่มีหนี้สิน
อือฮึ ค่ะ
นะคะเพราะว่าการไม่มีหนี้เนี่ยเป็นพรอันประเสริฐ
อืมถูกต้องเลย
นะคะ ทีนี้ เหมือนเดิมนะคะเราก็จะมาเริ่มต้นจากการวิเคราะห์งบการเงินส่วนบุคคลนะคะเริ่มจากงบดุลส่วนบุคคลก่อนนะคะ
ค่ะ
โดยที่ท่านนี้นะคะก็จะมีสภาพคล่องอยู่ 1.2 ล้านนะคะคิดเป็น
อือฮึ
75% นะคะแล้วก็มีสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยประมาณ 400,000 บาทนะคะคิดเป็น
ค่ะ
25% เบ็ดเสร็จเนี่ยความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ 1.59 ล้านบาทนะคะไม่มีหนี้สิน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมก็คือสินทรัพย์ทั้งหมดก็คือเป็นความมั่งคั่งสุทธินะคะอยู่ประมาณ
ค่ะ
1.59 ล้าน
ไม่ต้องไปหักอะไรออกเลย
ไม่ต้องหักอะไรออกเลยเป็นเน็ตรับเต็มๆเลยนะคะทีนี้เราก็มาดูงบ
ค่ะ
กระแสเงินสดส่วนบุคคลหรืองบรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ
อือฮึ
อย่างที่เมื่อกี้คุณเฟิร์นพูดไปแล้วก็จะมีเงินเดือนกับค่าน้ำมันรถรวมกัน
ค่ะ
52,000 บาทนะคะแล้วก็เคสเนี้ยบอกว่ามีโบนัสขั้นต่ำปีละ 50,000 เราก็เลยเอามาคำนวณเป็นเฉลี่ยรายเดือนหาร
อืม
12 นะคะก็เท่ากับ 4,000 กว่าบาทเบ็ดเสร็จนะคะก็มีรายได้ต่อเดือนประมาณ
ค่ะ
56,000 บาท นะคะแล้วก็ข้อดีของเคสนี้ก็คือว่าให้ข้อมูลมาค่อนข้างละเอียดนะคะอธิบายว่ามีค่าใช้จ่ายประจำอะไรค่าใช้จ่ายผันแปรอะไรนะคะมีการออมอะไรอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จนะคะเขามีค่าใช้จ่ายประจำอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ อืม
10,000 10,400 นะคะ มีค่าใช้จ่ายผันแปรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18,500 บาท แล้วก็มีเล่นแชร์กันออกมาเล่นแชร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
15,000 นะคะ เบ็ดเสร็จเนี่ยรวมค่าใช้จ่ายก็คือ 40,000 ประมาณ 44,000 บาท
อืม
คือออมไปแล้วด้วยการเล่นแชร์ 15,000 บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการซื้อประกันซึ่งก็คือรวมอยู่ในค่าใช้จ่ายประจำไปแล้วด้วยบางส่วนนะคะ แล้วยังมีเงินสดเหลืออีกประมาณ 12,000 บาท
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นคนที่บริหารค่าใช้จ่ายได้ดี แล้วก็มีเงินออมที่ มากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ มันก็จะง่าย
กับการวางแผน
ในการวางแผนแล้วก็ให้คำแนะนำว่าจะไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นมาดูเป้าหมายเขาก่อนเป้าหมายแรกเลยอยากจะเกษียณ
ค่ะ เกษียณตอนอายุ 50 นะคะ
50 ปี
แล้วก็ใช้ 50,000 บาทนะคะ
ได้ใช้ 50,000 บาทต่อเดือน
เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
assumption เราก็คืออายุปัจจุบันคือ 31 นะคะ อายุประมาณการอายุขัยอยู่ที่ประมาณ 80 ปีนะคะ เงินที่ต้องการใช้ก็คือ 50,000 บาท แล้วก็อัตราผลตอบแทนหลังเกษียณนี่คือ
ค่ะ
5% และเงินเฟ้ออยู่ที่ 4% นะคะ เพราะฉะนั้นในการคำนวณเราก็ต้องดูว่า เดือนละ 50,000 ปีนึงก็คือ 600,000 ในอีกถ้าต้องการจะเกษียณ
อือฮึ
50 เนี่ยก็เหลือเวลาทำงานอีก 19 ปี เราก็ต้องมาดูว่าเงิน
ค่ะ
600,000 บาทต่อปีค่าเงินวันนี้ในอีก 19 ปีข้างหน้าด้วยเงินเฟ้อ 4% จะเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็ตกอยู่ที่วัน 1.264 ล้าน ที่จะต้องมีหลังเกษียณที่ใช้จ่ายประมาณ
อืม ค่ะ
1.3 ล้าน
อือฮะ
ทีนี้เราก็มีอีก assumption หนึ่งคู่ขนานกันไปนะคะ ก็คือว่าถ้าขยับไปเป็นที่ 55 ปี เพราะว่ามีเป้าหมายเรื่องจะซื้อบ้าน
ค่ะล้านหก
จะมีครอบครัวด้วยจะมีลูกมีอะไรด้วย
อ่า
เราก็ลองขยับเผื่อไปก่อนเลยนะคะว่าถ้าไปเกษียณที่
อือฮึ
55 เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ทำมาให้ดู 2 เคสว่าเกษียณ
ค่ะ
50 55 ทีนี้ที่ 55 เนี่ยก็เหลือเวลาการทำงานอีก 24ปี
อืม
เงิน 600,000 ในวันนี้อีก 24 ปีข้างหน้าด้วยเงินเฟ้อ 4% เนี่ยก็จะกลายเป็นประมาณ 1.54 ล้าน
ค่ะ
นะคะ เราก็จะมาดูว่า มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เริ่มจากการเกษียณอายุที่ 50 ก่อน
ตามโจทย์ที่เขาให้ไว้
ตามโจทย์นะคะ วันนี้ อายุ 31 อีก 19 ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วจำนวนปีที่ต้องใช้หลังเกษียณก็คืออีก 30 เพราะอายุขัยอยู่ที่
อือฮึ
80 นะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่ต้องมีณวันเกษียณอยู่ที่ประมาณ 32.8 ล้าน
อืมเยอะทีเดียว
เยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วเงินวันนี้ที่มีอยู่ถ้ายังคงลงทุน
ต่อเนื่องเหมือนเดิม
ต่อเนื่องเหมือนที่เคยทำอยู่ประจำเนี่ยนะคะ เมื่อผ่านไป 19 ปีเนี่ยจะโตเป็น
ค่ะ
3.6 เมื่อกี้เขามีอยู่ประมาณ 1.6 ใช่ไหมคะผ่านไป
ค่ะ
19 ปีจะโตเป็น 3.6 ล้านนะคะเพราะฉะนั้นยังขาดอยู่ประมาณ
อือฮึ
29.2 ล้าน นะคะ ดังนั้นต้องเก็บเงินเพิ่มนะคะ เพิ่มต่อเดือนเท่าๆกันที่อัตราผลตอบแทน 10% ต่อปีเนี่ยต้องเก็บ
ค่ะ
เพิ่มประมาณ 47,500 บาทต่อเดือน
โอ้เหนื่อยเลย
ซึ่งค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าจริงๆรายได้รวมทั้งหมดก็ประมาณ56,000เองอืม
นะคะ ใช่แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ พอเราเกษียณไวระยะเวลาเก็บเงินมันจะน้อย ระยะเวลาการลงทุนจะน้อย
ใช่
ในขณะที่ระยะเวลาที่ต้องใช้เงินมันยาวนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
การใช้เงินเยอะมากอืม
aggressive นิดนึงต้องเก็บเงินใน
ค่ะ
ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าเก็บเท่าๆกันแล้วเพิ่มไม่ใช่เก็บแล้วค่อยๆเพิ่มปีละ 4% นะคะแล้วไปลงทุนที่
ค่ะ
10% ก็จะเก็บอยู่ที่ 36,000 นะคะก็ยัง
อืมสำหรับตั้งต้น
ตั้งต้นแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปปีละ 4% ก็ยังเยอะอยู่ดี
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะเราก็เลยลองขยับมาว่าเกษียณสัก 55 ดีไหม
ทำงานเพิ่มอีกสักหน่อย
ทำงานเพิ่มอีก 5 ปี แล้วก็ระยะเวลาที่หลังเกษียณมันก็
ที่จะใช้เงินลดลง
ใช้เงินมันก็หดสั้นลงเหลือ 25 ปีนะคะ
ค่ะ
ผลก็คือต้องเก็บเงินเพิ่มถ้าเอาเท่าๆกันที่อัตรา
ค่ะ
10% ต่อปีเนี่ยเก็บอยู่ประมาณ 28,000 นะคะ
อืม
27,000 กว่าๆเกือบ
ค่ะ
28,000 ซึ่งถ้าไม่ได้มีเป้าเรื่องจะซื้อบ้าน เมื่อเรามาดูความสามารถในการออมของเดิมเนี่ย เล่นแชร์อยู่
ค่ะ
15,000 แล้วยังมีเงินเหลืออีกประมาณ
อือฮึ
12,000 เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ
ก็เป็นไปได้
27,000 ก็เป็นไปได้
แต่มีเป้าหมายเรื่องบ้านมาด้วย
นะคะ มีเรื่องบ้านและเรื่องสร้างครอบครัวอีกนะคะเราก็เลยมาโอเค
อ่าฮะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเริ่มต้นปีแรกๆรายได้ยังน้อยเก็บน้อยก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเก็บอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท
อื
ก็มีความเป็นไปได้ถูกไหมคะ
ม
ก็คือมี 15,000 กับ 12,000 ตอนนี้เขามีความสามารถในการออมต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
27,000 ถ้ากันส่วนหนึ่ง 20,000 มาออมเพื่อเกษียณแล้วปีหน้ารายได้เพิ่มก็เพิ่มตามไปเรื่อยๆเนี่ยเป้าหมายเกษียณอายุ
เพื่อเกษียณ
55 เราใช้ 50,000 บาทเนี่ย
เป็นไปได้
ทำได้แน่นอน
อ่าฮะ
นะคะทีนี้เรามาดูกันว่า
10%มาจากไหน
ใช่นะคะ 10% เนี่ยมันก็ต้องมาจากการที่ต้องมีการเอาไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เคสท่านนี้เนี่ย คือมีข้อดีในการที่เก็บเงินเก่ง แต่ต้องเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าสภาพคล่องที่มีอยู่ 1,200,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
คิดเป็นสภาพคล่องพื้นฐาน 27 เดือน
อืมเยอะไป
เยอะไป ซึ่งความหมายก็คือว่าถ้าวันนี้เขาลาออกมาอยู่บ้านเฉยๆที่เขาสามารถอยู่ได้ 2 ปีกว่าเลยนะ
อ่าฮะแบบสบายๆเลย
เงินก็สบายแต่ว่ามันเงินมันขี้เกียจไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ เพราะจริงๆมันแค่3-6 เดือนก็พอแล้ว
3-6 เดือนใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสามารถบริหาร 1.2 ล้านให้ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วด้วยบวกกับความสามารถในการออมของเขาเนี่ย คิดว่า มันน่าจะทำให้ไปถึงเป้าได้เร็วขึ้นนะคะทีนี้เราก็มาดูเขาว่าต้องมีการขยับขยายนิดนึงเพื่อที่จะต้องเอาไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงมากขึ้นนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นเหมือนเดิมค่ะพอร์ตก็น่าจะเป็นระดับความเสี่ยงปานกลางนะคะผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
11% นะคะ ก็ต้องการเงินออกมาลงในสินทรัพย์เสี่ยงประมาณ 50%
อืม
นะคะ โดยเป็นหุ้นสัก 40 หรือทองคำ 10% ที่ถ้า
ค่ะ
มีความกังวลเรื่องทองคำก็อาจจะพิจารณาหุ้นอาจจะเป็น 50% เลยก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้ทองคำก็ค่อนข้างผันผวนนิดนึงนะคะ
อืม ผันผวนในขาลงด้วย
ผันผวนในขาลงด้วยอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแนะนำการเงินออกมาในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่ามีการลงทุนในสิทธิประโยชน์ทางภาษีน้อยไป เพิ่งเริ่มซื้อ
ค่ะ
LTF ได้เมื่อปีที่ผ่านมาเองที่ 70,000 บาทซึ่งความหมายก็คือว่า
อืม
ก่อนหน้านั้นก็คือไม่มีการลงทุนใน LTF มาก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เงินที่ซื้อไปเนี่ย เดาว่าก็ยังไม่เต็มสิทธิภาษีที่จะทำได้นะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือว่าในเบื้องต้นถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอะไร
อืม
ก็แนะนำ2เรื่องคือหาความรู้เรื่องการลงทุนเพิ่มเติมแล้วก็ให้พิจารณาเรื่องการลงทุนในสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะ
ค่ะ
L ก็ดี R ก็ดีนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันก็มีการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงด้วยอยู่แล้ว แล้วก็จะได้ผลประโยชน์ทางภาษีเพิ่มขึ้นมาก็คือ2ต่อ2 เด้ง
ค่ะ อือฮึ
นะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำ
เรื่องเกษียณก่อน
เป้าหมาย เกษียณอายุที่ 50 แล้วก็มีเงินใช้ที่ 50,000 บาท อันนี้จะยากนิดนึงค่ะที่
ต่อเดือนอืม
50 นะคะ ขอให้ขยับไปสักที่
ค่ะ
55 นะคะ แล้วก็เก็บเงินเดือนละประมาณ 20,000 บาท
ซึ่งทำได้อยู่แล้วณปัจจุบันนี้
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ลงทุนให้ได้อัตราผลตอบแทนอย่างน้อย
ค่ะ
10%
ก็คือสินทรัพย์เสี่ยงประมาณ 50%
ใช่ แล้วก็ถ้ามีการลงทุนเพิ่มใน LTF มันก็จะช่วยได้มากขึ้นถ้าเอา
เงินคืนภาษีมาลงทุนต่อ
เงินภาษีมาลงทุนต่อนะคะ แล้วก็ออมเพิ่มปีละ 4% สภาพคล่องเนี่ยล้นอย่างที่เราคุยกันไปแล้วมี
ค่ะ
27.3 เดือน เพราะฉะนั้นควรจะมีการบริหารสภาพคล่องนะคะ ให้เหลือประมาณ 6 เดือนหรือ 300,000 บาท
อืม
ส่วนสภาพคล่องส่วนเกินเนี่ยประมาณ 900,000 เนี่ยจะนำไปลงทุนใน LTF RMF หรือประกันชีวิตบำนาญ
ค่ะ
เพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษี แล้วก็เอาเงินประหยัดภาษีมาลงทุนต่อนะคะ เป้าหมายถัดไปเรื่องเป้าหมายซื้อบ้าน 1.6 ล้าน
อืมซึ่งอาจจะอยู่เองในอนาคตด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าซื้อบ้านมือสองเนี่ยยังไงเราก็ต้องวางเงินดาวไปก่อนใช่ไหมวางไปส่วนหนึ่งก็คือโดยปกติก็จะวางดาวกันที่ 10% นะคะคิดเป็นเงิน
อืมฮึ
160,000 บาทแต่เนื่องจากมีสภาพคล่องล้น
ค่ะ
ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาเงินตรงสภาพคล่อง 900,000 ที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยไปทำอะไร เราอาจจะวางดาวได้มากกว่า 10% เพราะจะสามารถทำให้ภาระผ่อนต่อเดือน
อืม น้อยลง
น้อยลงนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยสมมติว่าเป็น
ค่ะ
5% fix ไปนะคะ ผ่อนเป็นเวลา 20 ปีเนี่ยผ่อนต่อเดือนก็จะอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ความสามารถในการออมต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 27,000 บาท
อืม
นี่ยังไม่รวมสภาพคล่องที่เกินเนี่ยนะคะ 20,000 ออมเพื่อเป้าหมายเกษียณอายุนะคะ
เกษียณ
เหลือ 7,000 ซึ่งถ้า 7,000 บ้านที่ซื้อมานะคะ จะปล่อยเช่าแล้วถ้าสามารถให้เช่าได้ในอัตราประมาณ
อืม
6-7,000 เนี่ยก็สบายคือไม่ต้อง
ออฟเซ็ตกันพอดี
ออฟเซ็ตกันพอดีนะคะก็ยังมี
ค่ะ
7,000 เหลือหรือว่าอาจจะถ้าถูกกว่านั้นนิดหน่อย
อือฮะ
แต่มันก็คือมีส่วนของ 7,000 เหลือที่เราจะไปโปะในส่วนของค่าผ่อนบ้านนะคะ หรือว่าถ้าเราจะมาอยู่เอง คือเคสนี้เนี่ยเสียค่าเช่าบ้านต่อเดือนอยู่
ค่ะ
3,000 บาท เพราะฉะนั้นถ้าจะมาอยู่เองใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นเอามาผ่อนบ้านแทนเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ถ้าเป้าหมายเกษียณอายุที่ 55 คู่ขนานไปกับการซื้อบ้านมือสองนะคะ
ค่ะ
2 เป้าหมายเนี้ยเป็นไปได้
อืม
แล้วส่วนบ้านเนี่ยก็สามารถพิจารณาว่าจะให้เช่าหรือจะอยู่เองก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเคสนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าได้ location ที่ดีใกล้ที่ทำงาน เราอาจจะอยู่เองแล้วก็ไม่ต้องเช่าใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าประหยัดค่ารถด้วย
ประหยัดค่ารถประหยัดค่าเช่า
ค่าเช่าบ้าน
แล้วก็มาผ่อนแล้วสุดท้ายเราก็ได้ asset
ค่ะก็เป็นของเรา
นะคะแต่ ถ้ามองว่า ที่เช่าอยู่ปัจจุบัน location ดีอยู่แล้ว
อือฮึ
ตรงนี้จะปล่อยเช่ามันก็เหมือนกับ offset แล้วได้รายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งแล้วสุดท้ายก็ได้ asset เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น2เป้าหมายนี้เป็นไปได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็
คำแนะนำเพิ่มเติม
มีคำถามถามมาด้วยว่าควรซื้อประกันสุขภาพ
ค่ะ
หรือไม่นะคะ ก็โดยหลักการก็ขอให้เปรียบเทียบสวัสดิการที่ได้จากทางบริษัทนะคะว่า
บริษัท
ปกติสมมติว่าเราหาหมอที่โรงพยาบาลต้องดูด้วยว่าเราหาที่ไหนถ้าสมมติเราหาบำรุงราษฎร์ค่าห้องเฉลี่ยขั้นต่ำ
ค่ะ
7,000 สมมติ
อือฮึ
แล้วบริษัทให้ 2,500 3,000 มันมีส่วนต่าง
ค่ะ
เราก็ควรจะทำเพิ่มตรงส่วนต่างตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หาในระดับ5ดาวนะคะแล้วก็โรงพยาบาลละแวกเนี่ย
อืม
ค่าใช้จ่ายใกล้เคียงกับที่
ใกล้เคียง กับที่บริษัทให้มา
ให้ถูกต้องไม่มีส่วนต่างก็อาจจะยังไม่ต้องแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังแนะนำอยู่ดีนะคะว่าควรมีประกันสุขภาพส่วนตัวอย่างน้อย1ฉบับ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เผื่อว่าอีกหน่อยเราไม่ได้ทำงานหรือเกษียณแล้วถ้าไปทำตอนนั้นอายุเยอะสุขภาพไม่ดีแล้วอาจจะทำไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้อายุยังไม่ค่อยเยอะแล้วก็ทำเอาไว้สักฉบับหนึ่งเพื่อ
ค่ะ เบี้ยสูงอีก ค่ะ
cover ส่วนต่างหรือว่าให้อุ่นใจเพราะว่าอย่างไรก็ตามค่าห้องเพิ่มทุกปี
อืม
นะคะก็น่าจะมีสักฉบับหนึ่ง
ค่ะนี่คือประกันสุขภาพ
ด้วย ถูกต้องนะคะ ลงทุนอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนที่สูงนะคะ
นี่คือคำถามที่เขาถามมา
ใช่จริงๆเบื้องต้นนะลงทุนในความรู้ก่อน
อืมสำคัญที่สุด
เพราะว่าสำคัญที่สุดเพราะว่าจากโปรไฟล์ให้มาเนี่ยคือลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงน้อยมาก
ค่ะไม่กล้า
ก็แสดงว่าอาจจะยังไม่มีความรู้ยังไม่กล้าลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเวลาเราก็ศึกษาเพิ่มเติมดูรายการทาง
อืม ค่ะ
Money Channel บ่อยๆอะไรอย่างนี้
<laughs> ค่ะ
นะคะเพื่อหาข้อมูลเรื่องการลงทุนนะคะแล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ลงทุนใน LTF RMF เพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วก็โดยส่วนมากเนี่ย
อืม
LTF ถ้าเราเข้าไป search ดูหาข้อมูลเนี่ย คือค่อนข้างที่จะมี performance ที่โอเคเพราะว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาดเพราะแต่ละบลจ.ก็ต้อง
ค่ะ แข่งกัน
แข่งกันแล้วก็ทำให้
นิดนึง
performance มันดีเพื่อดึงดูดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเริ่มจากตรงนี้แล้วก็ให้เวลากับการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนแล้วดูว่าเรา เหมาะหรือว่าจริตของเราเนี่ยชอบสไตล์ไหนนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี่หากต้องการมีครอบครัวและลูก2 คนในอนาคตถึงตอนนั้นต้องมาปรับแผนกันใหม่
ในอนาคตไม่แน่ <laughs> เพราะว่าเป้าหมายนี้อาจจะลำบากมากขึ้น
ใช่นะคะคือเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานใช่ไหมคะ
ค่ะอายุเท่าไหร่รายได้เป็นยังไงอืม
อายุเท่าไหร่ใช่นะคะแล้วก็ อยากจะมีลูก2คนถึงเวลาอาจจะ ไม่คือคนอยากมากอาจจะ ไม่ได้อย่างที่อยากหรืออะไรก็แล้วแต่คือถึงตอนนั้นเนี่ยจะต้องเขียนเคสเข้ามาใหม่เนาะ
อ่า อ่าฮะเดี๋ยวมาคุยกันใหม่
นะคะ คุยกันใหม่เพราะว่ามันจะต้องมี assumption เรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะก็ต้องปรับแผนกันใหม่นะคะแล้วก็มีการทบทวนแผนการเงินกันอีกครั้ง
อืม ค่ะ อืม
นะคะ
ครบถ้วนเลยนะคะท่านนี้ตอนนี้เป็นไปได้ตามเป้าหมายแน่นอนนะคะที่ต้องการก็คือเรื่องของเกษียณอายุอาจจะให้เลื่อนไปหน่อยเป็น
ใช่ค่ะ
55 ปีนะคะแล้วก็จะได้มีเงินใช้เดือนละ 50,000 บาทนะคะลดสภาพคล่องส่วนเกินที่มีอยู่มากไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากขึ้นแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยอย่าง
ค่ะ
RMF RMF นะคะส่วนเรื่องบ้านเองเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะเป็นการอยู่เองหรือเช่าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่คือคำแนะนำนะคะแล้วก็เพิ่มเติมหลายคำถามทีเดียวที่คุณนี้นำมาฝากกันนะคะสำหรับท่านนี้เดี๋ยวเราจะส่งหนังสือของคุณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่ชื่อว่าเปลี่ยนชีวิตสู่ความมั่งคั่งด้วยการวางแผนการเงินไปให้ที่บ้านรวมถึงเคสนี้ด้วยส่งกลับทางเมลนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะคุณนิภาพันธ์ภูลเสถียรทรัพย์นะคะนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะขอบคุณค่ะคุณนิสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนใครนะคะที่จะวางแผนการเงินแบบนี้นะคะก็ส่งข้อมูลของคุณมาได้นะคะที่อีเมลของเฟิร์นเองนะคะ sirathaya@set.or.th นะคะเขียนเข้ามา2ส่วนที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือ 1 รายละเอียดส่วนบุคคลของคุณนะคะสินทรัพย์หนี้สินรายได้รายจ่ายนะคะแจกแจงมายิ่งละเอียดยิ่งดีเหมือนคุณนี้บอกไว้ว่าเคสนี้เนี่ยแจกแจงมาละเอียดนะคะก็จะได้ครอบคลุมมากที่สุดนะคะและ2ก็คือเป้าหมายทางการเงินของคุณนะคะแล้วก็ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะส่วนตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันในส่วนของ Smart Planning ค่ะ